สวัสดีจ้าเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักทุกคนวันนี้ ห้องเรียนภาษาไทยหรรษาภาษาไทยกับคุณครูธนัชพรโคสิทธิ์ เราพบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะมาเรียน ในเรื่องคำที่ใช้ ฤ รือ อ่าคำที่ใช้ฤรือเด็กๆคงเคยเห็นนะลูกว่า หน้าตาแบบนี้อ่าเด็กๆคงเคยเห็นแล้ว ทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเด็กๆพร้อมกันหรือยังลูกถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรา ในวันนี้กันเลย สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรามีทั้งหมดอยู่ สามข้อข้อที่หนึ่ง บอกลักษณะของคำที่ใช้หรือรือ สอง จำแนกคำที่ใช้ ฤรือ สาม กระตือรือร้นในการร่วมกิจกรรม อันนี้คือหน้าตา ตัวรึลูกตัวรึ คล้ายกับตัวถอถุงแต่หางยาวหัวจะหันเข้าข้างในลูกอ่าม้วนเข้าข้างในทีนี้ในการออกเสียงเขาจะออกเสียงได้อยู่ สามแบบอ่าดูตัวแรกจะออกเสียงเป็น สระอึคือรออึหรือ ที่สองจะออกเสียงรออิริก็คือสระอิลูกคือสระอิ อ่าส่วนตัวที่สามจะออกเสียงเรอก็คือสระเออรอเออ เรอ ต่อไปคำที่ใช้ รือรือคำที่ใช้รือ หน้าตาก็คือตัวรึอ่าตัวรึแต่ว่า ต่อด้วยสระอาหางยาวๆจะต่อกันเลยนะลูกหางยาวๆ ไม่ห่างกันนะ อ่านี่คือลักษณะหน้าตาของตัวรือเขียนให้ถูกต้องลูกอ่าไม่ใช่สระอานะลูก อ่าคำที่ใช้ตัวรือจะออกเสียงได้แบบเดียวก็คือ รือก็คือสระอือรออือรืออาจจะออกเสียงรือสระอือแค่นั้นได้เสียงเดียว ทีนี้คำที่ใช้ฤอ่าฤจะเป็นสระเกินเขาเรียกว่าสระเกินลูก ก็คือสระที่มีพยัญชนะรอเรือรวมอยู่ด้วย ฤ อ่าที่คุณครูเกริ่นข้างต้นแล้วว่าตัวฤออกเสียงได้ อยู่กี่แบบนะลูก อ่าได้สามแบบก็คือออกเสียงเป็นฤแล้วก็ออกเสียงเป็นริแล้วก็ออกเสียงเป็นเรอสระอึสระอิและก็สระ เออ อ่ามาดู คำตัวอย่างที่ออกเสียงเป็น ฤอ่ารออือฤ อ่าว่า มีคำตัวไหนบ้างลูก อ่าเราเห็นดูเห็นบ่อยๆคือคำว่า ฤดู ฤดูเวลาเขียนคำอ่านก็คือรอเรือสระอึอ่าฤดู ก็คือเป็นช่วงของปีของภูมิอากาศ จะแบ่งออกเป็นสามช่วงคือฤดูฝนฤดูหนาวและฤดู ร้อนอ่าฤดูร้อน อ่าดูคำต่อไปลูก คำต่อไปคำว่า คะฤหัสอ่าคะฤหัสอ่าเห็นไหมลูกตัวฤจะออกเสียงเป็นสระอึตัวนี้ออกเสียงเป็นคฤหัสถ์ คฤหัสถ์ก็คือผู้ครองเรือนลูกผู้ครองเรือนเขาเรียกว่าคฤหัสถ์ อ่าเด็กๆอ่านตามคุณครูลูกคฤหัสถ์ อ่าเก่งมากอ่าทีนี้ไปดู คำต่อไป คือคำว่า พฤกษาพฤกษาเห็นไหมลูกเป็นออกเสียงเป็นสระอึอ่าเป็นสระอึปกติ อ่าถ้าเป็นพอพานกับตัวฤก็จะเป็นพฤแต่มันมีตัวสะกดก็คือตัวกอไก่แม่กกก็คือพออึกอพฤกก็เลยออกเสียงเป็นพฤกษาพฤกษา ก็แปลว่าต้นไม้ลูกอ่าแปลว่าต้นไม้ อ่าดูคำต่อไปเลย อ่าคำว่า มะฤตยูมะฤตยูสระอึ สะกด อ่าตัวฤอ่าก็ออกเสียงฤรออือฤแต่สะกดด้วย ต่อเต่าต่อเต่าอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดก็ ออกสะกดคำอ่านก็คือรออือดอฤอ่าเวลาอ่านออกเสียงก็คือมะฤตยูมะฤตยูอ่าลักษณะการเขียนคำอ่านลูกทางขวามือเรานี่คือคำอ่าน ส่วนเขียนคำที่ถูกต้องก็คืออยู่ทางซ้ายมือเรา เวลาเขียนเด็กๆต้องเขียนคำ ที่ถูกต้องลูกอันนี้ส่วนทางขวามือเราก็คือคำอ่าน มฤตยูก็คือความตายหรือชื่อดาวเคราะห์ดวงหนึ่งเด็กๆได้เรียนแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์ใช่ไหมลูก มฤตยูคือความตายก็คือความตาย ทีนี้เรามาดู การออกเสียงแบบที่สองจะออกเสียงเป็นสระอี รออีริรออีริ อ่าเห็นไหมลูก ตัว นี้อ่านว่าอะไรลูกคำนี้อ่านว่าฤทธิ์ฤทธิ์เห็นไหมฤทธิ์ รออี สะกดด้วยทอทหารก็คือทอทหารอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดอ่าก็ออกเป็นรออีดอริด อ่า คำที่เขียนเขียนก็คือ ทางซ้ายมือส่วนคำที่อ่านของเราจะอยู่ทางขวาขวามืออ่านออกเสียงว่า ฤทธิ์ก็คืออำนาจ อำนาจศักดิ์ อ่าอำนาจศักดิ์เขาเรียกว่าฤทธิ์อ่ามีฤทธิ์เดชพวกนี้ อ่าดูคำต่อไปคือคำว่า กฤษณา กฤษณา อ่า กอกับ กอไก่ รอเรือสระอิดอเด็กอ่าคำอ่าน ก็คือกฤษณากฤษณาก็คือส่วนของเนื้อไม้ที่มีสีดำเป็นไม้หอมลูก อ่ามีกลิ่นหอมใช้ทำยากฤษณาต้นกฤษณาเป็นต้นไม้หอม อ่ามาดูคำต่อไปลูกอ่านว่าตริน ตรินอ่าตรินเด็กๆจำมาลูกตรินก็คือหญ้า ก็คือหญ้า อ่าสะกดด้วยนอเนนนอเนนอยู่ในมาตราตัวสะกด อะไรลูกแม่กลก็คือนอหนูจำไว้เลยว่าเวลาเขียนคำอ่านลูก เราจะเขียน ตรงกับมาตราตัวสะกดหลัก อ่าอย่างแม่ กล อ่าแม่กลมีอยู่หลายคำแต่ว่าตัวหลักก็คือตัวนอหนูอ่าแม่หลักของเขาคือตัวนอหนูแม่กล อ่าโอเค ไปต่อกันเลย ต่อไปคำว่า ทฤษฎีทฤษฎี อ่าทฤษฎีก็คือหลักเกณฑ์ที่จากการปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเขาเรียกว่าทฤษฎีทฤษฎี อ่ามีทฤษฎีและก็มีปฏิบัติอ่าการปฏิบัติและก็มีทฤษฎี อ่าทีนี้มาดูการออกเสียงแบบที่สามจะออกเสียงเป็นเรอสระเออรอเออเรอ มีอยู่คำเดียวมีอยู่คำเดียวคือคำว่าเลิก เลิกคำเดียวนะลูกจำง่ายๆคือ อ่ามีอยู่คำเดียวที่ออกเสียงเป็นสระเออ อ่ารอเออกอเลิกเลิกหมายถึง อ่าเวลาที่คาดว่าจะให้ได้ผลเช่นฤกษ์งามยามดี อ่าหรือดาวฤกษ์ดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองว่าดาวฤกษ์ดาวฤกษ์ ทีนี้เรามาดูคำที่ใช้รือ รือ เห็นไหมลูก หางจะยาวนะลูก หางจะยาว เขียนต่อกันเลย จะไม่เว้นเหมือนสระอานะ อ่า นี่คือตัวรือ ถ้าใช้โดดๆ ไม่ผสมกับพยัญชนะใดจะมีความหมายว่า หรืออะไร ไม่ใช่ อย่างเช่นคำว่า หรือ อ่า ส่วนใหญ่ รือ หรือ อย่างเงี้ย อ่า เราจะเห็นในบทร้อยกรอง เราเรียนสูงๆ เราเด็กๆจะรู้จักคำนี้บ่อยลูก จะเจออยู่ในบทร้อยกรอง แต่ว่าเมื่อนำมาผสมกับคำอื่น ก็จะมีความหมายเปลี่ยนไป ก็มีจะมีความหมายเปลี่ยนไป อ่า เราไปดูตัวอย่างกันลูก อ่า คำนี้เราเจอบ่อย อ่านว่าอะไรลูก ฤาษี ฤาษี เห็นไหมลูก คำเขียนทางซ้ายมือเรา สีเหลืองๆ ส่วนคำอ่านทางขวามือเรา รออือรือ ไม่ใช่รอลิงนะลูก ต้องเป็นรอเรือ รออือรือ อ่า ฤาษี สีก็สออีสี คำอ่าน อ่า ก็คือนักบวชพวกหนึ่ง อ่า นักบวชพวกหนึ่งเขาเรียกว่าฤาษี พระฤาษีเด็กรู้จักดีลูก อ่า ฤาษี ไม่ ไม่ได้อ่านว่าฤาษีนะลูก อ่า อ่านว่าฤาษี เพราะว่าเป็นตัวรือ เป็นตัวรือ อ่า มาดูคำต่อไป อ่า คำนี้เด็กๆไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ลูก อ่า แต่ดูไว้ อ่า ดูไว้ก่อน เด็กๆไม่ค่อยคุ้นคำนี้เป็นคำ อ่า เป็นคำไม่ค่อยได้ใช้ลูก อ่า คำว่า ฤาสาย ฤาสายก็คือคำเรียกผู้ใหญ่ เช่นกษัตริย์ อ่า เช่นกษัตริย์เขาเรียกว่าฤาสาย อ่า มาดูคำต่อไปคำว่า ฤาไทย ฤาไทย อ่า ก็คือใจความรู้สึก อ่า ใจกับความรู้สึก ส่วนใหญ่เด็กๆจะเห็นคำว่าฤทัยก็แปลว่าหัวใจ อันนี้เป็นคำที่ อ่า ไม่ค่อยใช้แล้วลูก อ่า ไม่ค่อยใช้แล้ว ฤทัยก็คือใจความรู้สึก ฤทัยก็คือใจความรู้สึก อ่า ทีนี้หลังจากที่เด็กๆได้เรียนแล้ว อ่า หวังว่าเด็กๆคงเข้าใจ อ่า ในเนื้อหาที่เรียนมา ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจ เด็กๆก็ย้อนกลับไปดูใหม่อีกรอบนะลูก อ่า ย้อนกลับไปดูใหม่อีกรอบนึง ถ้าเด็กๆพร้อมหรือเข้าใจแล้ว ก็มาหน้าแบบฝึกหัดเลย ทำแบบฝึกหัดกันเลย ทดสอบความรู้เราลูกว่าเราเรียนมา เราทำได้หรือไม่ อ่าแบบฝึกหัดของเราก็คือให้นักเรียนเขียนคำที่มี หรือ รืออ่าเขียนมามีทั้งหมดกี่คำลูกนี่ อ่ามีทั้งหมดอยู่ เก้าคำมีทั้งหมดอยู่เก้าคำ มีทั้งหมดอยู่เก้าคำ เด็กๆพร้อมแล้วเอาสมุด ดินสอไม้บรรทัดยางลบขึ้นมาลูกเขียน วันที่ให้เรียบร้อยเขียนวันที่ให้เรียบร้อยอ่าให้เด็กๆเขียนวันที่ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดมีอยู่สองหน้ามีอยู่สองหน้าก็คือให้นักเรียนเขียนคำอ่านจากคำที่กำหนดให้หลังจากที่เด็กๆหาคำเก้าคำได้แล้วเด็กๆก็ มาเขียนคำจากคำอ่านที่กำหนดให้ ว่าอ่านว่าอย่างไรถ้าเด็กๆจำไม่ได้เด็กๆทำไงลูก อ่าย้อนกลับไปดู อ่าหน้าแรกๆใหม่ย้อนกลับไปดูใหม่อ่า ดังนั้นเวลาเด็กๆศึกษาหรือเรียนรู้จากคลิปการสอนของคุณครูลูก เด็กๆควรจะดูให้จบอ่าไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าดูหน้านี้เสร็จแล้วก็ ลากมาดูแบบฝึกหัดเลยอ่าเด็กๆก็จะทำแบบฝึกหัดไม่ได้ดังนั้นเด็กๆต้องเรียนตามขั้นตอนอ่าเรียนตามขั้นตอนให้สมบูรณ์ที่สุด อ่าสำหรับ อ่าสำหรับวันนี้ เด็กๆได้เรียนในเรื่องฤรือ อ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่าลืมทบทวนความรู้เพิ่มเติมด้วยนะจ๊ะเด็กๆอ่าเด็กๆจะเข้าใจในเนื้อหา อย่างดีเลยสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนคุณครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าเด็กๆนักเรียนทุกๆคนเอาไว้เจอกันในคลิปหน้า